สวัสดีครับ เราจะมานำเสนอเรื่องเครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้นสำหรับโรงเรือนเพาะเห็ด จุดเริ่มต้นของโครงงานนี้มาจากปัญหาที่พบได้บ่อยในโรงเรือนเพาะเห็ด โดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อย หรือผู้เพาะเห็ดมือใหม่ มักประสบปัญหาในการควบคุมสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือน เช่น อุณหภูมิ และความชื้น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลโดยตรงต่อการเจริญเติบโตของเห็ด หากอุณหภูมิสูงเกินไป หรือความชื้นต่ำเกินไป เห็ดจะชะงักการเจริญเติบโต หรืออาจเกิดเชื้อราปะปน ทำให้ผลผลิตลดลงและสูญเสียรายได้ จากปัญหาดังกล่าว พวกเราจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาเครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้นสำหรับโรงเรือนเพาะเห็ด ที่สามารถวัดค่าทางสิ่งแวดล้อมได้แบบเรียลไทม์ โดยใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ในการประมวลผล ร่วมกับเซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้น ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรสามารถทราบข้อมูลสภาพอากาศภายในโรงเรือนได้ตลอดเวลา และนำไปปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเห็ดได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงงานนี้จึงไม่เพียงแค่ช่วยลดความผิดพลาดจากการวัดค่าด้วยตัวเองเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการฟาร์มเห็ดให้สามารถดูแลได้ง่าย สะดวกขึ้น และทันสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งเหมาะกับการนำไปประยุกต์ใช้ในเกษตรอัจฉริยะในอนาคตอีกด้วยครับ ต่อมาคือที่มาและความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบัน การเพาะเห็ดจำเป็นต้องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นภายในโรงเรือนให้อยู่ในช่วงที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้เห็ดสามารถเจริญเติบโตได้ดี และให้ผลผลิตที่สูง แต่อย่างไรก็ตาม เกษตรกรส่วนใหญ่ยังช่วยยังคงใช้การสังเกตด้วยตาเปล่าและประสบการณ์ เพื่อการประเมินสภาพแวดล้อม ซึ่งอาจทำให้ค่าความชื้นและอุณหภูมิคลาดเคลื่อนไปจากมาตรฐานที่เหมาะสม และอาจส่งผลให้เห็ดนั้นเติบโตช้า หรืออาจเกิดเชื้อราปะปน และส่งผลกระทบต่อผลผลิตและคุณภาพของเห็ดครับ ดังนั้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตรวจวัดและควบคุมสภาพแวดล้อม ภายในโรงเรือนเพาะเห็ดจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการใช้เซ็นเซอร์ตรวจวัดอุณหภูมิและตรวจวัดความชื้น เช่นเซ็นเซอร์ ดี เอช ที สิบเอ็ด ซึ่งสามารถตรวจวัดและเก็บข้อมูลได้อย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้เพาะเห็ดหรือเกษตรกรสามารถติดตามค่าต่างๆ ได้แบบเรียลไทม์ ลดความผิดพลาดจากการประเมินด้วยสายตา และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสภาพแวดล้อม นอกจากนี้ข้อมูลที่ได้จากการตรวจวัดยังสามารถมาวิเคราะห์แนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศภายในโรงเรือนได้อีกด้วย เพื่อปรับปรุงกระบวนการการเพาะเห็ดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถพัฒนาเพื่อให้เป็นระบบควบคุมสภาพแวดล้อมแบบอัตโนมัติในอนาคต เพื่อเพิ่มความสะดวกและลดภาระของเกษตรกรลง และช่วยให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอ ต่อมาเป็นวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ในข้อที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาหลักการทำงานและความแม่นยำของเซ็นเซอร์ ดี เอช ที สิบเอ็ด สอง เพื่อออกแบบและพัฒนาระบบตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นภายในโรงเรือนเพาะเห็ด สาม เพื่อแสดงผลข้อมูลที่ตรวจวัดได้ผ่านหน้าจอหรือระบบแจ้งเตือน สี่ เพื่อเก็บข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นไว้ในการวิเคราะห์แนวโน้มการเพาะเห็ด ห้า เพื่อเป็นต้นแบบและระบบควบคุมสภาพแวดล้อมอัตโนมัติในเรือนเพาะเห็ด
ค่ะ หลักการทำงานของเซ็นเซอร์ ดี เอช ที สิบเอ็ด ค่ะ เซ็นเซอร์ ดี เอช ที สิบเอ็ด แบ่งเป็นส่วนตรวจวัด สอง ส่วน และมีชิปประมวลผลขนาดเล็กที่แปลงค่าอนาล็อกให้เป็นสัญญาณดิจิทัลค่ะ หนึ่ง การตรวจวัดความชื้นใช้หลักการ Capacitive Humidity Sensor ค่ะ ภายในจะมีแผ่นขั้วไฟฟ้า สอง แผ่น มีวัสดุพิเศษที่ดูดซับความชื้นและจะคั่นอยู่ตรงกลาง เมื่อความชื้นในอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นปริมาณไอน้ำที่วัสดุนี้ดูดซับไว้จะเปลี่ยนเป็นค่าความจุไฟฟ้าค่ะ วงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในจะวัดค่าความจุที่เปลี่ยนแปลงนี้ และแปลงเป็นค่าความชื้นสัมผัสค่ะ สอง การวัดอุณหภูมิ ใช้เทอร์โมมิเตอร์ชนิด เอ็น ที ซี เทอร์โมมิเตอร์เป็นตัวต้านทานชนิดหนึ่งที่มีค่าความต้านทานเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิสำหรับชนิด เอ็น ที ซี ค่ะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้านทานจะลดลง วงจรภายในจะวัดจะวัดค่าความต้านทานนี้ และแปลงเป็นค่าอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนหลักการทำงานของเซ็นเซอร์ อี เอส พี สามสิบสอง นะคะ เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์อัจฉริยะที่มี Wi-Fi และบลูทูธในตัว และสามารถทำงานพร้อมกันได้ความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ รองรับการเชื่อมต่อไร้สาย มี จี พี ไอ โอ หลายขารองรับเซ็นเซอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ ทำงานแบบ Multitasking ด้วยระบบปฏิบัติการ FreeRTOS รองรับโหมดประหยัดพลังงาน เหมาะสำหรับงาน ไอ โอ ที ค่ะ ค่ะ วงจรนี้นะคะ คือรูปแบบพื้นฐานสำหรับการใช้งานเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นรุ่น ดี เอช ที สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์แบบดิจิทัล ความหมายว่ามันจะส่งข้อมูลออกเป็นสัญญาณดิจิทัลค่ะ มาเจาะลึกในส่วนประกอบในแต่ละส่วนกันนะคะ ยู ไนน์ หรือก็คือ ดี เอช ที สิบเอ็ด Sensor คือหัวใจของวงจร ภายในจะมีฐานสีฟ้าประกอบด้วย สอง ส่วนหลักค่ะ ก็คือเซ็นเซอร์วัดความชื้น เป็นเซ็นเซอร์แบบ Capacitive คือการวัดค่าความเปลี่ยนแปลงความจุไฟฟ้าของวัสดุที่ไวต่อความชื้น เมื่อความชื้นในอากาศเปลี่ยนไป ค่าความจุก็จะเปลี่ยนตามค่ะ เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เป็นตัวต้านทานชนิดหนึ่ง ที่ค่าความต้านทานจะเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ค่าความต้านทานจะลดลงนั่นเองค่ะ ชิปประมวลผลขนาดเล็กค่ะ เอ็ม ซี ยู มีไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาดเล็กอยู่ภายใน ทำหน้าที่อ่านค่าจากเซ็นเซอร์ทั้งสอง แล้วแปลงข้อมูลเป็นข้อมูลดิจิตอล สี่สิบ บิต เตรียมส่งออกไปค่ะ อาร์ สิบสอง หรือก็คือ Resistor สี่จุดเจ็ด เค ค่ะ คือตัวต้านทานนี้เรียกว่า Pull up Resistor ทำไมถึงต้องมี เพราะว่าสาย Data ของ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง ใช้การสื่อสารแบบ One Wire ก็คือการใช้สายเส้นเดียวสำหรับการรับและส่งข้อมูล ในสถานะปกติ หรือตอนไม่มีการส่งข้อมูล สาย Data จะต้องอยู่ในสถานะ High หรือก็คือมีไฟเลี้ยง ตัวต้านทานนี้จะทำหน้าที่ที่ดึงแรงไฟจาก วี ซี ซี มาที่สาย Data เพื่อรักษาสถานะ High ไว้ เมื่อไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง ต้องการส่งข้อมูล ก็คือสถานะไฟ low มันจะดึงสาย Data ให้ลงต่อกาว ทำให้สถานะเปลี่ยนเป็น low เมื่อส่งเสร็จก็จะต่อสายกลับสู่สถานะ High ด้วยผลของ Pull up Resistor ตัวนี้ค่ะ ซี แปด Capacitor ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดค่ะ การเก็บประจุตัวนี้เรียกว่า decoupling ทำหน้าที่อะไร ก็คือทำหน้าที่กรองสัญญาณรบกวน หรือว่า noise ในระบบไฟเลี้ยง ที่อาจเกิดทำให้การวงจรอื่นๆ หรือตัว ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง การมี capacitor ตัวนี้จะช่วยทำให้แหล่งจ่ายไฟที่เลี้ยง ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง มีความ <coughs> เรียบและเสถียรมากขึ้น ทำให้เซ็นเซอร์ทำงานได้อย่างถูกต้องและแม่นยำค่ะ ขยายความในส่วนหลักการทำงานนะคะ จากรูปอธิบายหลักการทำงานไว้แล้วนะคะ เอ็ม ซี ยู ภายใน ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง อ่านค่าชิปที่ฝังอยู่ใน ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง จะทำการวัดค่าความต้านทานจากเทอร์มิสเตอร์เพื่อคำนวณอุณหภูมิ และวัดค่าความจุจากเซ็นเซอร์ความชื้นเพื่อคำนวณเป็นความชื้นสัมพัทธ์ค่ะ แปลงค่าดิจิทัล สี่สิบ บิต หลังจากได้ค่าอุณหภูมิและความชื้นแล้ว ชิปภายในจะแปลงค่าเหล่านี้เป็นข้อมูลดิจิทัล สี่สิบ บิต ซึ่งมีโครงสร้างดังนี้ค่ะ แปด บิตแรกคือข้อมูลความชื้น แปด บิตถัดมาคือข้อมูลความชื้นในส่วนทศนิยมสำหรับ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง ส่วนนี้จะเป็นศูนย์เสมอค่ะ แปด บิตถัดมาข้อมูลอุณหภูมิที่เป็นส่วนจำนวนเต็ม และ แปด บิตถัดมาเป็นข้อมูลอุณหภูมิในส่วนทศนิยมสำหรับ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง และในส่วนนี้ก็จะเป็นศูนย์เสมอเช่นกันค่ะ และ แปด บิตสุดท้าย checksum เพื่อตรวจสอบผลค่ะ ส่งผ่าน Data Pin ไมโครคอนโทรลเลอร์ภายนอก เช่น Arduino จะส่งสัญญาณเริ่มต้นที่ Start Signal ไปที่ขา Data เพื่อบอก ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง ว่าฉันพร้อมที่จะรับข้อมูลแล้ว จากนั้น ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง จะตอบสนองการส่งข้อมูลทั้ง สี่สิบ บิตกลับมาทางสาย Data เส้นเดิม เอ็ม ซี ยู ภายนอกก็คือการตรวจสอบหรือ checksum ค่ะ เมื่อไมโครคอนโทรลเลอร์ภายนอกได้รับข้อมูลครบ สี่สิบ บิตแล้ว จะทำการคำนวณ checksum โดยนำข้อมูล สี่ ส่วนแรก ก็คือความชื้นเต็ม ความชื้นทศนิยม อุณหภูมิเต็ม แล้วก็อุณหภูมิทศนิยม มาบวกกัน จากนั้นจะนำผลบวกที่ได้ไปเทียบกับค่า checksum แปด บิตสุดท้ายที่ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง ส่งมา ถ้าค่าตรงกันก็แปลว่าข้อมูลที่ได้รับนั้นถูกต้อง ไม่มีความผิดพลาดระหว่างการส่ง เมื่อยืนยันว่าข้อมูลถูกต้องแล้ว ไมโครคอนโทรลเลอร์จะนำการส่งข้อมูล แปด บิตของอุณหภูมิ และ แปด บิตของความชื้น ไปแสดงผลเป็นค่าที่เราอ่านได้ก็คือ เปอร์เซ็นต์ R เปอร์เซ็นต์ อาร์ เอส ข้อข้อมูลความชื้นสัมพัทธ์และองศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ
หน้านี้นะคะก็จะเป็นแผนผัง flowchart ที่อธิบายขั้นตอนการทำงานของระบบทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่การเริ่มต้นเปิดเครื่องไปจนถึงการแสดงผลบนหน้าเว็บ เริ่มต้นจากการกำหนดค่า Serial นะคะ และเริ่มต้นเซ็นเซอร์ ดี เอช ที จากนั้นเชื่อมต่อ Wi-Fi ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จนะคะ ก็จะแสดง ไอ พี address หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่โหมดเว็บเซิร์ฟเวอร์ค่ะ ก็จะมีการรอฟังคำสั่งจากผู้ใช้ผ่านเบราว์เซอร์ เมื่อมีการเข้าหน้าเว็บนะคะ อี เอส พี สามสิบสอง จะอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้น แล้วจะส่งข้อมูลไปแสดงบนหน้าเว็บผ่าน เอช ที เอ็ม แอล ที่เรากำหนดไว้ล่วงหน้าค่ะ ต่อมานะคะหน้านี้จะเป็นตัวอย่างงานทดลองใช้งานในสภาพแวดล้อมที่เย็นค่ะ ที่เรายกตัวอย่างมานะคะ ก็จะเป็นในตู้เย็น เรานำเซ็นเซอร์ ดี เอช ที สิบเอ็ด ไปวางไว้ในช่องแช่แข็ง แล้วสังเกตค่าที่แสดงผลบนเว็บไซต์ค่ะ จะเห็นว่าอุณหภูมิและความชื้นแสดงค่าติดลบ ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นว่าอุณหภูมิในตู้เย็นต่ำจริง จุดนี้จะยืนยันว่าระบบสามารถอ่านค่าในสภาพแวดล้อมอุณหภูมิต่ำได้อย่างถูกต้องค่ะ ส่วนหน้านี้นะคะก็จะเป็นการทดลองในสภาพอุณหภูมิห้องทั่วไปค่ะ เราจะวางบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง กับเซ็นเซอร์ ดี เอช ที บนโต๊ะทำงาน แล้วเปิดหน้าเว็บดูค่าที่แสดง จะเห็นว่าอุณหภูมิและความชื้นแสดงเป็นค่าประมาณ สามสิบเอ็ด องศาและ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากการทดสอบนะคะทั้งสองสภาพแวดล้อมทำให้มั่นใจได้ว่า อุปกรณ์สามารถวัดค่าได้หลากหลายช่วงอุณหภูมิค่ะ เหมาะสมกับการนำไปใช้ในโรงเรือนเพาะเห็ด ที่มีความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอยู่ตลอดเวลาค่ะ ต่อมานะคะหน้านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโค้ดหลักที่ใช้บนบอร์ด อี เอส พี สามสิบสอง ค่ะ เริ่มจากการ include library ที่จำเป็นเช่น Wi-Fi Web Server และ ดี เอช ที ต่อมาก็จะกำหนดค่า เอส เอส ไอ ดี และ Password ของ Wi-Fi ที่ต้องการเชื่อมต่อค่ะ พร้อมกับประกาศตัวแปรเซนเซอร์ ดี เอช ที ถัดมานะคะ ก็จะเป็นการประกาศฟังก์ชันล่วงหน้า เพื่อหลีกเลี่ยง Error ค่ะ และสามารถเรียกใช้ได้อย่างถูกต้อง ส่วนด้านล่างนะคะ ก็คือฟังก์ชัน header root ซึ่งใช้แสดงข้อมูลหน้าเว็บ โดยจะฝังค่าที่ได้จากเซ็นเซอร์ลงไปใน เอช ที เอ็ม แอล สิ่งนี้ค่ะทำให้เราสามารถเปิดดูค่าอุณหภูมิและความชื้นได้แบบเรียลไทม์ได้ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นส่วนของฟังก์ชัน Setup ค่ะ จะทำหน้าที่หลักก็คือใช้การตั้งค่าเริ่มต้นให้ระบบพร้อมทำงานค่ะ จะเริ่มจากการเปิดการสื่อสารกับ Serial Monitor เพื่อให้เราดูข้อมูลหรือข้อความ debug ได้บนคอมพิวเตอร์ค่ะ จากนั้นนะคะจะเริ่มต้นเซ็นเซอร์ ดี เอช ที สิบเอ็ด เพื่อให้พร้อมสำหรับการอ่านค่าอุณหภูมิและความชื้นค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของการเชื่อมต่อ Wi-Fi ค่ะ โดยใช้เครือข่ายหรือรหัสผ่านที่เรากำหนดไว้ค่ะ โปรแกรมจะรอจนกว่า อี เอส พี สามสิบสอง จะเชื่อมต่อกับ กับ Wi-Fi สำเร็จค่ะ แล้วก็แสดง I P address ออกมาจากทาง Serial Monitor ค่ะ จากนั้นนะคะจะเปิดใช้บริการ M D N S ค่ะ เพื่อให้เราสามารถเข้าหน้าเว็บได้แบบง่ายๆ ผ่านชื่อ E S P สามสิบสอง Local แทนการพิมพ์ค่ะ หมายเลข I P นะคะ จะเป็นการเริ่มต้นบนเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อให้ E S P สามสิบสอง สามารถเปิดหน้าเว็บและแสดงข้อมูลอุณหภูมิและความชื้นให้เราเห็นได้แบบเรียลไทม์ค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของฟังก์ชัน Loop ค่ะ จะทำงานวนซ้ำตลอดเวลาโดยใช้คำสั่ง Server Hello Client ค่ะ จะมีหน้าที่รองรับการเชื่อมต่อจากผู้ใช้ เมื่อมีคนเปิดหน้าเว็บก็จะเรียกข้อมูลจากเซ็นเซอร์ไปแสดงบนหน้าเว็บทันทีค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของ Delay ใช้หน่วยเวลาเล็กน้อยเพื่อให้ C P U ทำงานได้อย่างเสถียรขึ้นค่ะ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชัน read D H T temperature และ read D H T humidity นะคะ จะใช้สำหรับการอ่านอุณหภูมิและความชื้นจากเซ็นเซอร์ D H T สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าอ่านไม่ได้จะขึ้นข้อความแจ้งเตือน แล้วถ้าอ่านได้ก็จะส่งค่ากลับไปบนหน้าเว็บค่ะ สรุปนะคะ คือระบบจะตรวจอุณหภูมิและความชื้นด้วย E S P สามสิบสอง และ D H T สิบเอ็ด เป็นโครงงานที่มีประโยชน์ใช้งานง่าย ราคาประหยัดและสามารถพัฒนาเพิ่มเติมได้ค่ะ เช่น การเพิ่มระบบพัดลมหรือพ่นหมอกอัตโนมัติค่ะ เพื่อควบคุมสภาพอากาศในโรงเพาะเห็ดให้มีค่าคงที่ตลอดเวลาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสรุปโครงงานค่ะ จะเป็นระบบตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นโดยใช้บอร์ด E S P สามสิบสอง ร่วมกับเซ็นเซอร์ D H T สิบเอ็ด ในการเก็บข้อมูลสภาพอากาศและแสดงผลผ่านหน้าเว็บแบบเรียลไทม์ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ผู้ช่วยสามารถตรวจสอบค่าต่างๆ ได้สะดวกจากโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ค่ะ ระบบนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในโรงเพาะเห็ดได้ค่ะ จะช่วยให้สามารถเฝ้าระวังหรือควบคุมสภาพแวดล้อมภายในโรงเพาะเห็ดได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เนื่องจากเห็ดต้องการอุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต ระบบนี้นะคะจึงช่วยการลดการตรวจวัดด้วยตนเอง และเพิ่มความแม่นยำสูงในการดูแลผลผลิตค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ